สร้างสรรค์โดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง
หลวงพ่อครับทำไมพระพุทธเจ้าถึงต้องตรัสสอนมงคลชีวิต38ประการครับ
เพื่อให้คนเราเนี่ยมีหลักปฏิบัติ
ครับ
เหมือนอย่างว่าเวลาจะสร้างบ้านก็ต้อง มีเสาเป็นหลักของบ้าน
แล้ว38ประการเนี่ยถ้าเกิดแยกย่อยออกมาเนี่ยมีอะไรบ้างหลวงพ่อ
ต้องเริ่มต้นพระบาลีนะ
ครับ
ตาม พระบาลีเนี่ยเป็นคำพูดพระพุทธเจ้า
ครับ
เราเรียกว่าพุทธพจน์ เริ่มจากมงคลข้อที่หนึ่งคืออเสวนาจะพาลานัง
แปลว่า
อเสวนาแปลว่าคบค้าสมาคมอะคือไม่
อ๋อ คือเสวนาอย่างที่ว่าบอกว่าไปเสวนากันงานเสวนา
เสวนาในภาษาพูดที่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าเสวนาในภาษาบาลีแปลว่าคบ
คบ
คุกคลีอยู่ด้วย
ครับ
ทำงานด้วย
พอใส่อะเข้าไปข้างหน้าคือไม่
ไม่ยุ่งเกี่ยว พาลานังก็คือคนพาลทั้งหลาย
อ๋อ ก็คือข้อแรกเนี่ยคือบอกไม่ให้คบคนพาลเลย
ก็เปรียบเสมือนว่าพี่แชร์หรือท่านผู้ชมจะเดินทางเนี่ย
ครับ
อันดับแรกต้องไปให้ถูกทิศก่อน พอถูกทิศแล้วก็ถูกทาง
เหมือนกับที่เคยคุยกันว่าทำไมต้องสัมมาทิฏฐิก่อน
ถูกต้อง
ต้องมีความเห็นที่ถูกก่อน
ถูกต้องนี่ถ้าหากว่าเริ่มต้นจะพัฒนาชีวิตถ้าคบคนผิดแล้ว มันก็ไปไม่ได้อย่างอื่นไป
คล้ายๆว่าติดกระดุมผิดเม็ดแรก
เม็ดแรก
ไปหมดเลย
ไปหมดเลย
แล้วอเสวนาจะพาลานังหลวงพ่อภาษาไทยเนี่ยคนพาลกับพาลในภาษาบาลีเนี่ยแตกต่างกันยังไง
จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเพียงแต่ว่ากินความลึกกว่ากัน
คนพาลในมุมของเราที่เราเรียนมาในโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่าคนพาลคือ คนแบบพวกชอบ
เก่งมาเลเกเร
ชอบไปหาเรื่องเขา
หาเรื่องเขา
อย่างเงี้ยแล้ว
อันนั้นเป็นคนพาลในภาษาไทย
ครับ
คนพาลในภาษาบาลีเนี่ย เอาคำจำกัดความที่พุทธเจ้าตรัสไว้
ครับ
เวลาคิดก็คิดแต่เรื่องไม่ดี
อ๋อ
เวลาพูดก็พูดแต่เรื่องไม่ดี เวลาทำก็ทำแต่เรื่องไม่ดี
เป็นคนคิดร้ายพูดร้ายแล้วก็ทำร้ายด้วย
ทำร้าย สามเรื่องนี้เป็นลักษณะ
คล้ายๆพวกคิดลบ
คิดลบภาษาไทยคือคิดลบ
อ๋อ
คิดบวกไม่เป็น
ครับ
ชมใครไม่เป็นขี้อิจฉาริษยาเอารัดเอาเปรียบ
ครับ
เหล่านี้ในภาษาธรรมะเรียกว่าคนพาล
โอ้กินความลึก
รวมถึงคนที่ทำผิดกฎหมายด้วย เช่นว่าค้าขายยาเสพติด
ครับ
ถ้าเราไปร่วมมือร่วมหุ้นไปลงทุนกับคนทำผิดกฎหมาย
ครับ
ชีวิตมันก็ล่อแหลมอับเฉาแล้ว
หลวงพ่อแล้วแค่คนคิดลบอย่างเดียวเนี่ยถือว่าเป็นคนพาลแล้วยังใน
เป็นแล้ว เป็นแล้วเป็นแล้วเป็น แต่ถ้าหากว่าเขามีคนตักคนเตือนเขากลับเนื้อกลับตัวได้
ครับ อืม
คือพาลก็กลับเป็นคนดีได้ถ้าหากว่ามีคนตักเตือนสั่งสอน
อืม เอ๊ะในชีวิตจริงเนี่ยผมว่ามันทำยากไหมหลวงพ่อเวลาเราอยู่ในสังคมอยู่ในสังคมที่ทำงานก็ดีสังคมคนที่เป็นร้านค้าผู้ประกอบการก็ดีเนี่ยบางทีมันก็ต้องเจอคนที่แบบคิดลบบ้างคิดร้ายบ้างทำไงอะหลวงพ่อไม่ให้คบนี่มันทำได้เหรอ
คือก็พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เป็นคำสั่งเนี่ยเป็นคำสอนเราอยากจะเจริญไหมล่ะ
อยาก
เราอยากจะเจริญก็ หลีก
อืม
เสวนาคือหลีกไม่เข้าใกล้ถ้าจำเป็นจะต้องเข้าใกล้จำเป็นจะต้องคลุกคลีก็ระมัดระวัง
ก็อยู่ห่างๆ
อยู่ห่าง
จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับหลักที่เขาบอกว่าเป็นหลักคลื่นความถี่นะว่าเราไปอยู่ใกล้อะไรมากๆเนี่ยเราจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมหลวงพ่อ
ถูกต้องเลยถูกต้องถูกต้องเลยพุทธเจ้าจึงเปรียบเทียบว่า
อืม
รากไม้เนี่ย ขนาดไปพันกันรากมะม่วงไปพันสะเดา
ครับ ครับ
ผลมะม่วงยังออกมาขมเลย
อืม
ฉะนั้นโทษของการคบคนเนี่ยคบคนผิดมีโทษมาก
คือแค่อยู่เราอยู่ในสังคมที่เขาเสพยากันเนี่ยถึงเราไม่เสพสักวันหนึ่งก็อาจจะมีสิทธิ์มีความสุ่มเสี่ยงมากกว่าแล้ว
มากกว่าหรือเขาสูบบุหรี่เราไม่สูบเราไปนั่งอยู่ในตรงนั้น
อืม ครับ
มีโอกาสเสี่ยงเกิดโรคปอดนะทั้งที่เราไม่สูบ
หลวงพ่อแสดงว่าคือหลักการข้อนี้เนี่ยใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคนทำงานคนทุกอย่างนี้ได้หมดเลยนะ
ทั้งหมดเลยเพราะธรรมะเป็นสากลนะไม่ใช่ธรรมะเป็นของพระไม่ใช่ธรรมะเป็นของคนเคร่งศีลไม่ใช่
อืม อืม
เป็นชีวิตประจำวัน
เข้าใจแล้วหลวง
ให้เข้าใจใหม่ว่าธรรมะคือชีวิตประจำวัน
เข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ